ชาวเน็ตพุ่งเป้า เวียร์พาสาวปริศนาไปภูเก็ต แถมเป็นเพื่อนสนิทของเบลล่า ก่อนหน้านี้แฟนเพจ Facebook เจ๊มอย108 ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาระบุว่า วันนี้อยู่ๆน้ำตาก็จะไหล ผัวไปภูเก็ตกับใคร ผู้หญิงผมสั้นคนนั้นคือใคร อ๋อ คนที่ผัวบอกว่ากำลังคุยๆอยู่นี่เองสินะ ผัว move on ไวไม่ผิด แต่กูเองก็ยังทำใจไม่ได้ คนนี้คือคนเดียวกับที่ผัวพาไปดูที่ดูทาง ตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆ โอเค สวยอยู่ หนูยอมให้ก็ได้ หลังจากนั้นต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ พุ่งเป้าไปที่คู่รัก 9 ปีที่เลิกรากัน อย่างเวียร์และเบลล่า แถมงานนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับสาวผมสั้นคนดังกล่าวว่า เธอเป็นถึงเจ้าของทุเรียนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แถมยังเคยไปดูทริปแสงเหนือที่มีเบลล่าไปด้วยในตอนนั้น งานนี้จะใช่อย่างที่ชาวเน็ตเมาส์กันหรือเปล่า ต้องรอความจริงจากปากของหนุ่มเวียร์เองจะดีกว่านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com